สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับร้าน film a grain นะครับ จะมา test การทำงานของกล้องทอยตัวนี้นะครับ อ่ามันจะชื่อว่า Charming E Z สามสิบห้า นะครับผมแบบนี้ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Quality Part Made in Thailand แบบนี้ ก็สภาพภายนอกก็จะมีริ้วรอยที่มันผ่านการใช้งานมานะครับผม ก็ body มันจะเป็นเงาเงาก็จะเป็นรอยง่ายนิดนึงนะครับ แบบนี้ ตอนนี้เลนส์ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม ไม่ได้มีราหรือฝ้า ช่องมองก็จะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ วิธีการใส่ฟิล์มกันเลยดีกว่านะครับอ๋อสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวใส่แฟลชตรงนี้มาให้ด้วยนะครับผม สามารถจะซื้อแฟลชมาเสียบตรงนี้ได้นะครับ ก็วิธีการใส่ฟิล์มของเขานะครับ ก็เอาฟิล์มเข้าไปแบบนี้ ดึงสลักก้านกรอฟิล์มขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใส่ฟิล์มเข้าไปแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เขาจะไม่ได้มีที่เสียบเป็นก้านกอหรืออะไรนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงร่องหนามเตยตรงนี้ก็ให้ลงหนามเตยเข้าไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปิดฝาหลัง ขึ้นฟิล์มนะครับ กดถ่าย แบบนี้นะครับ ขึ้นฟิล์มกดถ่ายอ่าการกอเขาก็จะเดินตามอย่างนี้นะครับ กดกดถ่าย ให้มันดังแคลกอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดถ่ายตัวเลขนับฟิล์มก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่ก็รูปที่ห้านะครับ ต่อไปก็รูปที่หกนี่นับฟิล์มก็เดินปกตินะครับ เราต้องขึ้นฟิล์มให้มันดังแกรกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยกด ปึ๊บ ถ้ามันเลื่อนไปไม่ได้แล้วเนี่ย ก็แสดงว่า ฟิล์ม ถ่ายจนสุดม้วนแล้วนะครับ เราก็มาดูวิธีการกรอฟิล์มกันดีกว่าว่ามาทำเป็นยังไง อ่า วิธีการกรอฟิล์มนะครับ กดปุ่มตรงด้านล่างตรงฐานกล้องตรงนี้ อ่า กดไว้นะครับ แล้วก็ รีวายตามลูกศรที่เขาบอกไว้ เรามาลองเปิดดูกันดีกว่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า <laughs> มันเข้าหรือยัง อ่า เรียบร้อยครับ มันเข้าไปแล้ว แบบนี้ มันก็จะฟรีๆหน่อยอะครับผม ตอน ตอนกรอกับ ที่บอกว่ามันสุดแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะหลุดออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงก้านกรอขึ้นมา แล้วก็เอาไปล้างได้ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แปลกดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันไม่มีก้านสำหรับ ม้วนโรลฟิล์ม แค่เอาฟิล์มเข้ามาแบบ ให้มันแบบไปกองกองอยู่ตรงนี้เองนะครับ ก็เจ๋งไปอีกแบบหนึ่งไม่เคยเจอ โอเคครับ ก็สำหรับเจ้าตัวกล้อง Charming สามสิบห้า ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการทำงานอยู่เท่านี้ครับผม ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับผม เหมาะกับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มเทส เริ่มลอง การใช้งานกล้องฟิล์มดูนะครับผม เพราะหลักๆการถ่ายภาพมันก็อยู่ที่ตัวฟิล์มนะครับผม ตัวกล้องมันก็อาจจะมีคุณภาพแตกต่างกันไป ถ้าใหม่ๆอยากทดลองก็เริ่มจากราคาหลักร้อยประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ โอเคครับ ยังไง ก็ฝากกด subscribe นะครับ ช่อง film a grain นี้ด้วย แล้วก็ฝากกดติดตาม ร้านเราทาง ไอ จี Facebook แล้วก็ Twitter ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ